คือแบบ
โอ้โห
กูเป็นซึมเศร้าเลยนะ
มึงเคยถ่ายมือตัวเองลงไอ้ก๊อฟเล่นเลื่อยโชว์มืออะ
ไม่ใช่ อันนั้นตัวละตัวตัวแสดงแทน
ตัวแสดงแทนเหรอ
แต่เครื่องหมดกำลัง
งั้นผมไม่แตะละเครื่องเห็นไหม
แต่เครื่องหมดกำลังใจ
โอเคงั้นผมไปหาไล่เตะอันอื่นแทน
เฮ้ยโอนี้
โหตัวตึงด้วยดิวันนี้ตัวเนี้ย
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ ใช้คาถาอะไรเฮ้ยผีมา
โอนี้ โอนี้ปาจิโกะ
คาถาบางกาย
เฮ้ยโอ้โห
วิ่งมาปั่นบ้านเล็กนะแต่บ้านเล็กแม่ง
เฮ้ย
ใครอยู่อ่ะเฮ้ย
ไม่มีเครื่องว่ะ กูหาเครื่องปั่นไฟบ้านเล็กไม่เจอ
ใครอยู่อ่ะ
ใช้นี่เลย
ผมมา
เรียบร้อย
เฮ้ยกูจะแจกเลือดแล้วหนึ่ง
ปั่นขวาบน
อี เอ
อย่าก๊อป
เอาเมตรมันเมตรมัน
ไม่ได้เหรอ
ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
กอฟโอ้โหมึงแจกเลือดแล้วเหรอยังไม่มีใครแจกเครื่องเลย
เอานะพี่เอก
เราต้องรีบเราต้องรีบปั่นแล้วเปิดไอ้นั่นไว้แล้วเร็วๆอัน
เมตรมันไม่สมดุล
รีบปั่น
อันตีมาปุ๊บเราได้เข้าไปข้างใน
เฮ้ยขอบคุณคุณเชอรี่
กูยังไม่ได้เตะไม้กูตึงจัดตอนเนี้ย
นี่รู้
ไว้มีเก็บบัตรลัดหรอผีบัตรลัดผีบัตรลัด
น้องๆรู้ไหม น้องๆอย่าลืมไปกด เฮ้ยผีบัตรลัดเหรอ
มาถึก
ไอ้กอฟเล่นตรงไหน
น้องๆอย่าลืมไปกดเปิดรับไว้ด้วยนะ
เป็นแอดมิน
อุ้ยโอ้โหเชี่ย
ฮะ
เป็นแอดมิน
เฮ้ยเพื่อนผมก็จุกนานแล้ว
มันเอาบัตรลัดข้ามสามตีกู
รู้ได้ไงขั้นสามอาจจะขั้นหนึ่งหรือเปล่า
กูสาววนไปห้ารอบหกรอบ
โอ้ เฮ้ย
ยังไม่ได้ชนะสักแผ่นตอนเนี้ย
เฮียผมว่าไม่ดีละ ผมว่าไม่ดีแล้วว่ะ ถ้ามันอันติมากูจะรอดยังไงวะเนี่ยตรงเนี้ยเพราะว่าเกมนี้มีโอกาสแพ้สูงมากครับผมน้องๆ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง มีคนรอช่วยกูอยู่
กูต้องเดินออกมาว่ะไม่งั้นมันเปิดอันติใส่กูแน่
เอ้ามันไม่เห็นวะ
ใส่ที่อะไรนี่มันรหัสรองกูไอเวน
ไป
อ่าใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
คิดว่าคนอื่นไหมไอเวน ยี่ไอคิดว่าคนอื่นชัวร์
เฮ้ยมันจะตีกูเหรอ
มันจะเห็นกูเหรอมันขึ้นมาบนยานนะระวัง
เฮ้ย โอ้โ
เอ้า เอา
โอ้
ห
อะไรเกมนี่คือ
โอ้มีดิ้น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 
โอเคโอเคโอเค แต่เสามันจะระเบิดอีกรอบอ่ะเดี๋ยว
เขียนเลข
ไม่เสร็จก่อนเสร็จก่อนเดดล็อกสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วระเบิดเครื่องผมอย่างนี้ระเบิดเครื่องผมอย่างนี้ระเบิดเครื่องผม
เฮ้ยโอ้โหมีอันนี้ deadlock มี deadlock deadlock ปักปักปักกู้
อย่างนี้ระเบิดเครื่องผม
ไม่อยากยืนเลยมันจะมีอันตีอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีแขวนเครื่องระเบิดอีกเหรอ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้
เอ้า
ไม่อยากฮิวเลยมัน
เหี้ย
ก็ใช่ไงก็กูกับพี่เอกคนละคนละครั้งไง
คือ แปลก
เหมือนจะมาเครื่องกูนะ
เนี่ยกูก็ใช้อยู่เนี่ย
กูหลบอยู่ในตู้อ่ะ
ๆฮิวมานี่
ฮีน
อ๋อ
ให้คนอื่นฮีนให้
ฮิลลิ่ง
โอ้โหไวมากอ่ะ
เป็นดิ
มันเดินไปบ้านเล็กมันเดินไปบ้านเล็กนะระวัง
ขุด ขุดดูแผล
เฮ้ยผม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 มาเตาะไฟฉายใส่มาละผมมาเตาะไฟฉายใส่มาละจาน
มันพี่เอกผมปั่นอยู่ตรงนี้
จันเจไม่ปั่นเลยว่ะ
แล้วผมไปแล้วผมไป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 ผม
ไม่กู ไม่พี่เอกอยู่
ไม่เอาอะไร
ไปผมไป
ตรงกูพี่เอกอยู่
เลย
โอ้มีมี
ตรงกูกูปั่นไม่ได้
แล้วผมไปแล้วผมไปให้ผมไปให้ผมไปให้
โอเคเชี่ยกระทืบออร่าปะเนี่ยถ้าทืบออร่านี่ผมตายหาเนี่ย
โอเค
ไม่มีใครก็ใช้กัน
โอเคโอเค
อยู่กับผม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 
perk ทีเด็ดเลยกูบอกให้ perk ทืบออร่าเนี่ย
ชื่อบอล่ามาของเดอะเนิร์ดตัวเนี้ย
ไม่ใช่
ไป
ของน้องลิน ชื่อปุ๊บก็เปลี่ยนทันที
ผมจะต้องย้ายว่ะฮะจะต้อง move ไปปั่นทั้งบนยานว่ะ ตรงนี้มันอันตรายจัด แทงหลังอ่ะพี่เอก
สวัสดีครับคุณเนวาดาแล้วก็
ใช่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 
โอเคโอเคโอเค
เปิดหาหาหาจังหวะเปิดให้ผมหน่อย
โอเคโอเคเดี๋ยวผม ใส่ให้
ไอ้นี่ไม่เปิดอันตีตีเลยว่ะ
มา
ยังไม่
เฮ้ย
บ้านฟ้ามาบ้านฟ้ามาบ้านฟ้ามาบ้านฟ้า
พอ มันต้องใส่อีกทีนึงมั้ง ผมใส่ไปทีนึงอ่ะ
จะเปิดประตูเหรอ
เออจะเปิดประตูให้พี่เอกเข้าไปหลบ
ไหนกูใส่เพิ่มอ่ะ
อ่ะผมใส่ให้ละใส่เพิ่มให้ น่าต้องใส่อีกทีนึงไหวครับ
นี่ไงกูใส่อยู่
อยู่กับผมบ้านฟ้าปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
กูก็ใส่มันก็ไม่ได้
นี่เปิดแล้ว เปิดยัง
เก้า
ยัง เปิดแล้วเปิดแล้ว
ลูกผมผมปั่นคนเดียวไปสองเครื่องพี่
โอเคโอเคผมผมปั่นอยู่บนบ้านใหญ่
มัน
ไอ้เครื่องนั้น
โอ้โ
เฮ้ยโอ้โหไอ
กูจะเสร็จแล้ว
ห
สัตว์มองไม่เห็นกูแย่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 
พี่เอกแพ้ทางหรือเปล่าพี่เอกไม่แพ้ทาง
กูจ่าย
เปิดแล้ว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 
ฮะ
พี่เอกก็ไปหลบไป
แล้วกูเข้าไป
เข้าจริง
อันนี้อันนี้เจอผีวินวอล์กเหรอทำไมมัน
กูก็จริง
มันมันเดินเฮ้ยไอ้ก๊อฟมันไม่เข้าไอ้ก๊อฟ
ไม่ปล่อยพลัง
ดี
เฮ้ยมันไม่เข้าพวกมึงเข้ามาแอบพวกมึงเข้ามาแอบเร็วพวกมึงเข้ามาแอบ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันไปนู่นมันไปนู่นปานปานกลัวเกิน
ให้ให้อติ ให้อติมันหมด
เจอบุญกูเล่นฟรีไฟ
มันอยู่ตรงดอกอ่ะไม่ใช่ตรงไหนวะ
ไอ้ก๊อฟมันอยู่ข้างล่างใต้ตีน
ไอ้เหี้ยเจอกู
มันเข้า
เจอบุญกูเล่นฟรีไฟ
แล้วกูมีตอนนี้
ไม่มันอยู่
ข้างหน้า
กูติดบอสกูติด
ไกลกูไม่
เลย
ไอ้นี่อยู่กู
กลัว
กูเข้าเลยมันวิ่งมาพอดีกูเข้าเลย
ติดทนทานอยู่ กูติด สวยสวย
กูเข้าเลยกูเข้าเลย
โอ้โดนโอ้โหตีกูดันได้ยังไงก่อนกูโดดมาแล้ว
เล่นแบบ เล่นแบบประมาทไอ้ก๊อฟกูบอกให้รีบเข้า
ได้แบบประมาทกูยังไม่ตาย
ประมาทเลินเล่อ
เล่นแบบประมาท
ผมจะทำเพื่อนผมเสีย สตรีกนะเนี่ย
สบายดีครับ
ผมเข้ามาโหลดแล้วไง
เอาหรือยังพี่พร้อมไหมหรือรอเขาไปก่อน
ดึงดึง
ได้
อยู่ดีเดิน
เท่านั้น
แล้วเพื่อนผมเอาเลย
ขึ้นมาอะไร
ไม่มันกูบอกแล้วว่ามันเลื้อยมาแล้ว
มันป๊อปมันป๊อปมันป๊อป
ผมออกนะ ขอบคุณคุณเฮนไตนะครับผมสำหรับห้า
ออกเลย
เฮนไต
สิบบาท เฮนไต เดี๋ยวก่อน
กูนั่งปั่นไปชิวๆอยู่ๆมาตี
ใช่ไง
พี่ครับที่มึงชอบพิมพ์มามี
มันไม่ได้หรือเปล่า
เฮ้ยมันเห็นกูบ้าน
easy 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 นุบนุบนุบ
เล็ก
ให้มาหาผม
stupid stupid
ไม่มาว่ะ
ผีโกโจ ผีตัวนี้เทสดีไหม
อาจารย์โกโจ เชียนตีละ
กูเข้ามาข้างในแค่นั้น
แต่มันใส่สบงนะไม่ใช่โซโจใส่กางเกง
เอามันก็ร่างใหม่ไงผีโกโจก็เทสดีอยู่
มันตามเข้าไปป่ะพี่เอก
สบงสีดำ
ไม่รู้มันเข้ามาเปล่า
เทดีจัด
เหมือนจะเข้าไปป่ะ
มึงกลัวอะไรเขาปั่นไฟกันนี่มึงกลัวตาย
มา กูก็ปั่นอยู่เนี่ย
จริงเขาปัดกันงกงกงกดิ
ถ้ากูตายมึงจะแพ้มึงจะแพ้ไวนะ
มือแทบแตก
กูก็ปั่นอยู่งกงกไม่เป็นไรแพ้ก็แพ้
เจ
แพ้เราก็เริ่มใหม่
ออกมาได้แล้ว
เราสามารถเริ่มใหม่ได้เสมอ
กูปั่น
โอ้ยเชี่ยผีอยู่นี่
ออกมาได้แล้วพี่เอกอะออกมาได้แล้ว
โฮลี่แคลบ
ตัวผีเมื่อไหร่จะเก่ง
นี่
อุ้ยเชี่ยที่เจ็ดสิบสอง
ดูสเต็ปดูสเต็ป
โอ้โหผีอยู่ตรงนี้ด้วย
ตูด ตูดไอ้
แต่มีคนปั่นไว้เนี่ยจะเสร็จละ
ว้าว
มันเลื้อยไปไหนแล้ววะ
ไอ้รีเบคก้า
อยู่กับพี่เอกโซโฮ
นี่แค่กูเห็นคนเข้าออกเข้าออกอยู่ดีๆครับ
มันอยู่ใกล้ๆกูเลยไอ้ก๊อฟโอ้โห
ก็ใช่ไงกูก็จะไปปั่นกูปั่นกูปั่น
พูดเหมือนตัวเป็นอมตะอมตะ
กูจะตายอยู่แล้วนี่กูยังไม่แคร์เลย
นี้กูก็ให้อยู่เนี่ย
อยู่กับกูไม่ต้องเถียงกันน้องๆ
อยู่กับพี่เอกนั่นแหละข้างๆเลยสัตว์
เออพี่เอกก็อยู่ข้างๆเราเลยนี่แหละ โอเคแสดงว่าเครื่องข้างหน้ายานเมื่อกี้ที่เราปั่นกันเนี่ย
มันหักรอ มันรอ
แข็งแข็งแข็ง
เดดล็อก
หมุนหมุนพี่เอกหมุน
อยู่กับผมอยู่กับผม
กูฮิวให้ไหมกูมีพยาบาล
อย่าอย่ากูเป็น introvert จะจับ
มึง introvert introvert แต่ต้องไม่ได้เลย
โอ้โหมันมันเต้นล็อก
มึงนี่สิทธิพิเศษกว่าคนอื่นเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอยู่กู
กูไม่ให้ผู้ชายแตะไปไกลเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ให้ผู้ชายแต่
โอ้โห
โอ้โห
introvert
<laughs> ไหนวะ
กูหลงไฟ
introvert พี่เอกหลงไฟ
โอ้พี่หลงไฟ
โอ้โห
เขามีแต่เสี่ยวหลงเปาอันนี้เอกหลงไฟ
เอ็งหลงไฟ ปั่นเครื่องนั้นให้เสร็จ
เสร็จครับ
โอ้โห
คิดถึงตอนเล่น จี ที เอ วี ผมก็เป็นวัยรุ่นเทสดีมาก่อนผมก็รู้ว่ามันเล่นยังไง
เออวิ่งออกมาช่วยคนหนึ่งวิ่งออกมาช่วยคนหนึ่งเร็วเร็วเร็วเครื่องนั้นให้เสร็จมีปลอบมีปลอบ
แล้วเพื่อนกูไม่เอาให้เสร็จ
เอากูจะไปช่วยพี่เอกมันจะเสร็จอยู่แล้ว
แล้วสรุปมาปุ๊บเครื่อง
มัน
มันเดินมัน
นี้ไม่ได้
ปลอบมันปลอบ
มันเดินไปไม่ถึง
อีกเอ้า
มันปลอบสวยสวยเดนล็อกเครื่องนั้นแล้วมันปลอบไปปั่นเครื่องอื่นเลย
หรอก เออแค่นั้นแหละ กลัวเกิน
โอ้ยเหี้ยฟาร์มฟาร์มอิ่มอิ่ม
ยิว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 
ตรงไหนยังไม่ได้ปั่นวะ
เฮ้ยมันรู้อยู่ก่อนพี่
ไอ้มันกลับไปนะมันกลับไปนะมันกลับไปนะ
ปล่อยย้อนปล่อยย้อนปล่อยปล่อยย้อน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 ไป
โอเคโอเคโอเค
เจ้าของมันยังไม่ได้จุกเลย
ย้อนไป รีบปั่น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 
มันกลับไปนะระวังตัวเอาไว้เด้อสู
เออ
จะตาย
เด้อ
เออเออเออเด้อดังเดิงเด้อเด้อดังเดิงฮึ่งฮึ่งฮึ่
อะไรเบอร์นั้น
ผมผมรอปั่นเครื่องเนี่ยไอ้เครื่องเดิมอ่ะเครื่องตรงหน้ายานเมื่อกี้
งฮึ่งน้องกู โอเคปั่นเลยผมอยู่บนยาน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 
โอเคปั่นอยู่ปั่นอยู่สามสิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์
ผมมีอะดรีนาลีนผมมีอะดรีนาลีน
โอเคครับผมเครื่องผมสี่สิบครับ
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
กูจะออก
ปั่นตรงหน้ายานเมื่อกี้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
ปั่นสองปั่นสองปั่นสอง
ตรงไหนนะ
ได้เลยครับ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 
ก็ย้อน ใช่
เฮ้ยผีอยู่ใกล้ๆกูขอร้อง
ไอ้มันไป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 เครื่องมันไปเครื่องจานระวัง
ไอ้ก๊อฟ ผมว่ามัน perk อันนี้เปล่าวะ Tinkerer ป่ะ
กูเข้ามิติก่อน
กูเข้ามิติก่อน
ปล่อยผีป่ะ
มิติพิศวงเหรอ
มิติพิศวง กูเอาโบโลแล้วออกก๊อปได้โบโลแล้วออกได้โบโลแล้วออกเยอะกู
มึงช่วยกันปล่อยได้ป่ะ
เรามีติดโบโลแล้วเราไม่ต้องกลัวแล้ว
ผมเล่นได้อยู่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 
ได้ได้จานได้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 ทำไมกูออกไม่ได้อะ
แต่ผมจะไม่ได้แล้วนะแต่ผมจะไม่ได้แล้วนะ
ไอยอนรีบปั่นเนี่ยยอนรีบปั่นให้เสร็จดิว่า
ปั่นอยู่พี่จานอยู่ตรงผมผมปั่นแบบว่า
แต่ผมจะไม่ได้แล้วนะ ผมจะไม่ได้แล้วนะ
มีแรงกระตุ้น ภายใต้แรงกดดัน
ต้องได้ดีจานต้องได้ดีต้องได้ดีต้องได้ดี
ผมจะไม่ได้แล้วนะ ผมจะไม่ได้แล้วนะ ผมจะไม่ได้แล้วนะ
มันตีมันหมดแล้ว
จานต้องวิ่งมาปั่นกับผม
ไอ้ เร็ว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 เครื่อง
ขอบคุณโดเนทครับวรคุ
แข็งคืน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 
จะระเบิดเครื่องระเบิด ย้อนย้อนย้อนแข่งกว่านี้แข่งกว่านี้พี่สวย
เจ๊ขันมา มันเจ๊ขันมา
ได้ครับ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 
นี่นะ
สเต็ปคานเย
อยู่พอพอจานพอจานพอจานพอ
คานเยเวส
คานเยเวสเหรอ
โอ้โห
แล้วพี่เอกกูเปิดโปรวิ่งมาอืมนึกว่าใช้
แม่งหันไปทางนู้น
perk ตัวประกอบ
อ่ามองหน้ากูเอลนี้มึงมามึงมา
อ่าได้ มองหน้าพี่เอกได้
มองหน้ากู
รอบสามก็ชนะไงเนี่ยเนี่ย
ออกเลยพี่เอกมาประตูพี่
วันนี้เอาสักเอาสักร้อยตาไป
ประตูไหน
ประตูบ้านเล็กพี่
รอบสามตรงบ้านบ้าน
เฮ้ย
ประตูบ้านเล็ก
เล็กบ้านเล็ก
เฮ้ย
มันเจอพี่เอกมันเจอพี่เอกทีม
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้จังกู
โอ้ยอยู่ไกลหมดทุกคนพี่อยู่ไกลหมดทุกคน
สวย
ผมปล่อยประตูนะงั้นน่ะ
สะพายกระเป๋าแบบเทดี
อ่าไปไปวิ่งเปิดเปิดงั้นเปิดย้อนมึงเปิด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 แล้วฮิวกูเดี๋ยวค่อยช่วยเดี๋ยว
โอเคพี่
กูอยากโดนผีหลอกอ่ะเจ
ค่อยช่วย
ไอ้ก๊อฟมันจะล่อมึงแล้ว
ให้มันมา
ให้มันมาดูว่า
ถ้ามีคนช่วยปะ
ยังไม่มียังไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปฮิวมึงไปฮิวพี่เอกตรงตรงบ้านเล็กก่อนก็ได้ก๊อฟ
ไม่มี
มันหิวเลือดเหรอตัวเนี้ย
ไอตัวนี้มันอยากกินเลือด
แต่กูไม่มี
มัน
เกิน
ไม่มีนี่วะ
เลือดมันเต็มหรือยัง
ไม่มีแลกเลือดวะ
ถ้ามันตีอีกทีนึงอ่ะยังยังไม่เต็มยังไม่เต็มแต่ถ้าเกิดมันตีอีกทีนึงอ่ะเต็ม
ตี ตี
ไปเลย
แน่
ไวๆ
ไป เฮ้ยยูอีกหน่อยให้เต็มก่อนให้เต็มก่อน
แล้วมึงไม่อยู่ไม่เห็น
ไป
ไม่เป็นไรครับรอได้ครับเฟสสองรอได้ฮะ
เก็บประตูอยู่ไหนวะไอยอนมึงบูนตรงนี้นะยอนบูนตรงนี้ดิยอนบูนตรงนี้ดิ
อีกประตูนึงอยู่นู่น
เรื่องเรื่องเรื่องปล่อยตกเฟสเหรอ
เออปล่อยดอกเฟสเลย
รอได้ครับรอได้ครับ
พี่เอกไปเทรดเฟสก่อนดิ
เฮ้ยเฮียกูตาย
กูก็ตาย เฮ้ยมันจะตีกู
ไอ้มันก็มาดิก็
มันไม่เปิดอันตีมันยังไม่มีอันตีแล้วมันจะตีกูอุ้ยตกเบส
เว้ยกูรำคาญเสียงฝนนี่
แล้วพร้อมพร้อมเซตฉากพร้อมเซตฉากพร้อมผมผม
เอาแล้ว เดี๋ยวจากพร้อมแล้ว
เซตฉากเซตฉากพร้อมเซตฉากพร้อม
เข้าเลยผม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 เข้าเลย
ไอ้ยอนยอนเอายอน
จังหวะธรรมชาติ
สวยวิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาวสวยวิ่งยาวสวยวิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาววิ่ง
เอาตัดเลย ธรรมชาติ
กูเปิด
ยาววิ่งยาว
ลงโทษ
ประตู
สวยวิ่งยาวสวยวิ่งยาวสวย
ใช้ธรรมชาติลงโทษ
เปิดประตูแล้วรีบออก
เฮ้ยช้า
เฮ้ย
เปิดประตูแล้ววิ่งออกเปิดประตูแล้ววิ่ง
ดิช้าดิช้าดิ
ธรรมชาติจัดสรร
ออกเปิดประตูแล้ววิ่งออกเปิดประตูแล้ววิ่งออกกูตายตายยากเลยมีอะไรเกิดให้หมดอะไรมีอะไรก็ให้หมด
เปิดเลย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 ต้องเอวเอวทีนึงเอวทีนึง เอว
อันเจไหวเปล่าอันเจไหวเปล่า
เฮ้ย
อันเจวิ่งออกไป
ไอ้เจ๊
มันไม่ยอมหวดกูจังหวะหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยไฟฉายอ่ะ
สวยแม่ง
โอ้โหไม่โดนโอ้
เออพี่
โอ้ไอ้เหี้ยจังหวะแรกมัน
ตาย
อ้าวไอ้เหี้ยนี่สวยจานออกมาไอ้นี่สวยไอ้นี่ทำมันเล่น
ต้องยอมหวดผม สวย เอ้า ไอ้นี่จะสายธรรมชาติ
ทำเป็นเล่น
ไอ้นี่จะจะไรธรรมชาติ
ไอ้เจ๊กดตายากร
กด
โดน
ไปแล้ว
ไอ้นี่นี่ไอ้นี่แบบประมาทเล่นแบบประมาท
ไอ้นี่เล่นแบบประมาท
โดนแค่นั้น
คือจริงๆผมผมตั้งใจนะผมอยากให้ช็อตสวยพี่เอกเมื่อกี้
อือหือ
สายธรรมชาติ มันใส่ผ้าปิดตาไงพี่ผมรู้แล้วทำไมมันส่องไม่เข้า
แต่พระปิดตาเหรอ
เออ skin อาจารย์โกโจอ่ะ
โอ้โห
skin นี้ขี้โกงนะไอ้ก๊อฟ
นี่โกง
ไปกินที่สามจีกูบอกเลย
มันเหมือนมีไลท์มอน สาวกรีด ผม